สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาโชว์กันว่านี่คือเนยถังทองแท้นะคะ สั่งมาจาก Shopee นะคะ อันนี้รวมค่าส่งอยู่ที่ 390 บาทนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 455 กรัมนะคะ เป็นเนยจากนิวซีแลนด์นะคะ เป็นเนยที่ยอดฮิตในขณะนี้นะคะ เป็นเนยชนิดเค็มค่ะ เป็นเนยถังทองชนิดเค็มนะคะ นี่ค่ะ ดูแล้วได้มาตรฐานมากเลยนะคะ เพราะดูจากกระป๋องที่ปิดแน่นหนามากเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาบอกว่าเนยนี้ถ้าทำขนมปังปิ้งอร่อยโคตรอร่อยมากเลยค่ะ นี่ก็เพิ่งซื้อมานะคะ เพิ่งได้มาค่ะกำลังหาวิธีการที่จะเปิดอยู่นะคะ เพราะว่าเขาปิดแบบซีลได้แน่นเรียบเนียนมาก เดี๋ยวต้องไปหาที่เปิดมาก่อนนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนแรกว่าจะซื้อถังใหญ่แต่คิดว่าจะลองดูถังขนาดนี้ดูก่อน ราคาก็ประมาณนี้ค่ะ รวมค่าส่งอยู่ที่ 390 บาทก็ไม่แพงนะคะ แต่เพื่อนๆอยากลองก็สามารถซื้อมาลองทานดูนะคะ คิดว่าเป็นเนยที่คุณภาพที่ยอดฮิตอยู่ในขณะนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ